แอนไปได้โปรโมชั่นนะคะดีมากๆเลยค่ะเป็นโปรโมชั่นเขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยแล้วที่สําคัญนะคะก็ยังใช้เน็ตอ่านไม่ลดสปีดนะเขาจากัดกิกะไบด้วยต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนแอนใช้เน็ตนะคะค่าโทรค่าเน็ตแบบเปลืองมากๆเลยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนะแอนใช้อยู่ที่ประมาณเดือนละตกเดือนละประมาณสามพันห้าเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะแอนต้องมีการตัดต่อวิดีโอนู่นนี่นั่นลง YouTube อะไรต่ออะไรเนาะแล้วก็บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าคลิปวิดีโอของลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องเอามาเช็คเอามาดูเนาะเพราะฉะนั้น ที่ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตของเราได้นะทำให้เน็ตของเราเนี่ยมันอพอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะมันก็จะเกิดอาการหมุนติ้วๆหรือว่าเวลาเราอัปโหลดอะไรเนี่ยมันก็จะอัปโหลดได้ช้ามากๆเลยค่ะแต่ว่าพออันเจอโปรนี้นะโหสุดยอดมากๆเลยค่ะเราะอะไรคะจ่ายเพียงแค่ปีละ2อง0้บาทเอง2 0ง0บาทเนี่ยตกเดือนละ175บาทนะจากที่เคยจ่ายเดือนละ3,500ปีหนึ่ง42,000ตอนนี้อันจ่ายแค่ปีละ2 0ง0บาทเท่านั้นเองนะแล้วที่สำคัญใช้อนเรน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปิ่นแอน ก็ไม่ดึงสัญญาณกันนะไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงอะไรเนี่ยมันก็ไม่หมุนติ้วนะอัาเนี้ยแบบสุดยอดมากๆเลยอยากให้ทุกคนนะคะลองมาใช้โปร VIP นะคะของบริษัทท็อปอัพทูรินนะคะเพราะเขาบอกว่า ท็อปอัพทูริสนะคะเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกเป็นดีลเลอร์เดียวนะคะที่ได้รับโปรโมชั่น V.I.P. แบบพิเศษสุดๆ,ๆแบบนี้นะคะจากค่ายสัญญาณมือถือสีแดงยักษ์ใหญ่นะคะที่เขามีเขาเรียกว่าเ,าเช็คมาแล้วนะว่ามีขึ้นสัญญาณนะคะที่ดีที่สุดเป็นเดอะเบสเลยเนี่ยถึง5ปีซ้อนด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยรับประกันได้เลยค่ะว่าโปรนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วที่สําคัญค่ะคุณใช้ดีแล้วนะคะใช้โปรไปยกระดดค่าใช้จ่ายแล้วยังสร้างไรายได้ได้ด้วยนะคะถ้าสนใจนะคะข้อมูลดีๆหรือว่าโปรดีๆแบบนี้ก็สามารถที่ทักหานะคะคคนที่ส่สงล ให้กับคุณได้เลยนะเพราะว่าคุณนะคะจะได้ใช้โปรที่สุดยอด The Best แล้วก็ยังมีสามารถสร้างไรายได้ในยุคโควิดแบบนี้เข้ากระเป๋าได้อย่างง่ายๆสบายๆด้วยนะคะ